แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เช้านี้มีข่าวดีเงินโอนเข้าแล้วนะคะ เช็คด่วนประกันสังคมมาตรา 33 เงินเยียวยาโอนแล้ววันนี้ 2,500 บาท ตรวจสอบด่วนนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ เช็คด่วนประกันสังคมมาตรา 33 สำนักงานประกันสังคมโอนเงินเยียวยา 2,500 บาท ให้ผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นายสุชาติชมกลิ่นเผยโอนได้วันละ 1 ล้านบัญชี นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เปิดเผยว่ากระทรวงแรงงานเร่งรัดขยับเวลาการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนไม่เกินวันที่ 6 สิงหาคมนี้นะคะ โดยจะเริ่มทยอยจ่ายตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคม ที่ต้องทำเช่นนี้เพราะระบบการโอนเงินพร้อมเพย์สามารถดำเนินการได้วันละ 1 ล้านบัญชีเท่านั้น โดยผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยามีจำนวน 2.87 ล้านคน จะต้องใช้เวลาถึง 3 วันจึงจะสามารถโอนได้ครบภายในกำหนดเวลานั่นก็คือวันที่ 6 สิงหาคมนะคะ โดยเจตนารมณ์ของนายกรัฐมนตรีจะทยอยโอนครั้งต่อไปกับนายจ้าง และผู้ประกันตนมาตรา 33 ทุกๆวันศุกร์จนถึงวันที่ 29 ตุลาคม 2564 นะคะ ขณะที่เมื่อวานนี้มติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบขยายขอบเขตมาตรการเยียวยาลูกจ้างและนายจ้างจากเดิม 13 จังหวัดได้แก่กรุงเทพ ชลบุรี ฉะเชิงเทรา นครปฐม นราธิวาส นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา และสงขลา ให้เพิ่มอีก 16 จังหวัดนะคะ ได้แก่กาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง เพชรบุรี สำหรับกลุ่ม 13 จังหวัดเดิมได้รับการเยียวยา 2 เดือน นั่นก็คือกรกฎาคมถึงสิงหาคม กลุ่ม 16 จังหวัดใหม่ได้รับ 1 เดือน นั่นก็คือเดือนสิงหาคม วิธีการจ่ายเงินเยียวยานะคะสำหรับวิธีการจ่ายเงินเยียวยา ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ได้รับเยียวยาจากรัฐบาลคนละ 2,500 บาท โอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์นะคะทุกคนเลขประจำตัวบัตรประชาชนเท่านั้น ส่วนนายจ้างจะได้รับการเยียวยาจากรัฐบาล ตามจำนวนลูกจ้างหัวละ 3,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 200 คน โดยนายจ้างบุคคลธรรมดาจะโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น และนายจ้างสถานะนิติบุคคลจะโอนเข้าบัญชีธนาคาร ตามที่แจ้งไว้กับสำนักงานประกันสังคม อัปเดตล่าสุดข่าวดีเช้านี้นะคะ เงินโอนเข้าบัญชีแล้วเช็คประกันสังคมมาตรา 33 เงินเยียวยาโอนแล้ววันนี้ 2,500 บาท ตรวจสอบด่วนนะคะ